สวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับมาที่ข่าวแรกเลยนะครับเรื่องของแท็บเล็ตก็ยังมีข่าวสารต่อเนื่องตลอดนะครับ เรื่องนี้รับการเปิดเผยจากท่านวิโรจน์อุ่นทรัพย์ผู้อำนวยการกองพุทธศาสนศึกษานะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศนะกล่าวว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะแจกคอมพิวเตอร์แบบพกพาหรือแท็บเล็ตให้กับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทั่วประเทศนั้นในส่วนของโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะฮะแผนกสามัญศึกษาแม้ว่าจะเริ่มเปิดสอนในระดับตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นต้นไปแต่รัฐบาลก็เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็มีนโยบายที่จะแจกแท็บเล็ตนะครับให้กับสามเณรที่เรียนอยู่ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาในส่วนของระดับชั้นม.ต้นด้วยซึ่งเรื่องนี้นะครับทางท่านผอ.กองพุทธบอกว่านะก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับแท็บเล็ตที่ทางโรงเรียนพระปริยัติธรรมจะได้รับก็จะได้รับทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เครื่องนะครับโดยคาดว่าจะได้รับในภาคเรียนที่สองนะฮะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสามเณรที่บวชตามวัดต่างๆนะครับมาที่การสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับแปดศูนย์สอบทั่วประเทศนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มิถุนายนท่านสุชาติธาดาธำรงเวชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่ากรณียอดผู้สมัครสอบเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับข้าราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับตำแหน่งครูผู้ช่วยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะซึ่งเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาก็มีผู้สมัครสอบจำนวน หนึ่งแสนแปดพันเก้าสิบแปด คนซึ่งตำแหน่งที่ว่างก็มี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ อัตราใน เจ็ดสิบแปด เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและก็มัธยมซึ่งการสอบภาคกนะฮะก็จะสอบในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายนภาคขก็จะสอบ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเพราะฉะนั้นตอนนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็จะต้องมีการมีมาตรการป้องกันปัญหาทุจริตต่างๆซึ่งปีนี้มีผู้สมัครเป็นจำนวนมากซึ่งหากเกิดปัญหาการทุจริตเกิดขึ้นนะครับผอ.เขตพื้นที่การศึกษานะครับที่เปิดสอบก็จะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ต้องลูกหลานก็เตรียมความพร้อมให้ดีก็แล้วกันมาที่สภาการศึกษานะครับท่านดร.อเนกเพิ่มวงศ์เสนีซึ่งเป็นเลขาธิการสภาการศึกษาบอกว่ามีการอภิปรายประชุมสัมมนาเรื่องระบบโรงเรียนที่ดีที่สุดในโลกที่จะทำให้ดียิ่งขึ้นอย่างไรจากการวิจัยบอกว่า สิบ ปีที่ผ่านมานะครับไทยมีการปฏิรูปการศึกษาแต่ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษายังไม่ดีเท่าที่ควรและจากการศึกษาข้อมูลจากงานวิจัยในประเทศตะวันตกพบว่านะครับบางประเทศไทยใช้งบประมาณน้อยนะครับแต่ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษากลับอยู่ในระดับดีเพราะขึ้นอยู่กับเนื้อหาระบบการเรียนการสอนและระยะเวลานะเช่นประเทศฟินแลนด์เยอรมนีเดนมาร์กกำหนดให้เด็กประถมศึกษาเรียนเพียงสามชั่วโมงต่อวันเวลาที่เหลือเน้นให้ออกกำลังกายนะผลการเรียนของเด็กดีกว่าเด็กที่เรียนอยู่ในห้องเรียนมากๆนะครับดังนั้นท่านดรเนี่ยบอกว่าเงินไม่ใช่ตัวหลักสำคัญนะครับในการสร้างการศึกษาที่ดีแต่ต้องมีครูที่ดีที่สุดนะถ้าต้องการให้เด็กฉลาดและครูที่ดีนะก็ต้องมีระบบการคัดสรรครูที่ดีด้วยว่าอย่างนั้น พูดง่ายๆก็คือว่าคุณภาพของครูจะมีความสำคัญกับผลสำเร็จของนักเรียนนะครับมาที่ทางคุณสันสนีนาคพงศ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะแถลงแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดชลบุรีบอกว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะฮะตามที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะฮะเสนอให้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพิ่มเติมขั้นปขั้นตอนแปรยติเพื่อใช้สำหรับการจัดสรรเป็นเงินรางวัลประจำปีงบประมาณหรือว่าเงินโบนัสนั่นเองนะครับให้กับส่วนราชการจังหวัดและก็สถาบันอุดมศึกษาซึ่งปีนี้จัดสรรมาทั้งหมด หกพันแปดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับมาที่กรุงเทพมหานครนะครับท่านสุรศักดิ์สอนเครือหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครบอกข่าวดีสำหรับลูกหลานที่กำลังว่างงานนะฮะตอนนี้กรุงเทพมหานครประกาศรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครเกือบห้าร้อยตำแหน่งนะครับผู้ที่มีสิทธิสอบก็ต้อง ตั้งแต่ผู้สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคปวท หรืออนุปริญญาหลักสูตรสองปีหรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส หรืออนุปริญญาหลักสูตรสามปีนะเกือบห้าร้อยตำแหน่งลูกหลานก็ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครนะจะมีการเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคมก็ลองสอบดูนะครับจากวาระการประชุมผู้บริหารของของสพปนครพนมเขตสองในวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการพัฒนาครูทั้งระบบด้วยระบบ e-training นะครับซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าต้องการให้ครูนะครับได้เข้ารับการพัฒนาร้อยละแปดสิบในส่วนของผู้บริหารนั้นนะครับจะต้องเข้ารับการพัฒนาร้อยละหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็รายงานให้สำนักงานเขตพื้นที่ทราบระยะที่หนึ่งนั้นนะครับก็ให้รายงานเมื่อสมัครเข้ารับการพัฒนาและก็ระยะที่สองเมื่อผู้พัฒนาผ่านการพัฒนาแล้วก็ให้รายงานนะครับเพราะฉะนั้นก็คุณครูทุกท่านผู้บริหารก็ ได้เข้าลงทะเบียนเรียนเลยนะครับเพื่อทางสพปก็จะได้รายงานข้อมูลไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับมาที่สพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับท่านมารุตอุปนิสากรนะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่งนะครับได้มีการจัดประกวดระเบียบแถวลูกเสือนะครับระดับจังหวัดนะฮะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมปรากฏว่ามีโรงเรียนต่างส่งเข้าหกกองนะครับรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับผลการประกวดระเบียบลูกเสือระดับจังหวัดรางวัลที่หนึ่งก็ได้แก่กองเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะจากสพมเขตยี่สิบสองรางวัลที่สองกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์สพมเขตยี่สิบสองรางวัลที่สามก็กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับโรงเรียนบ้านหนองเทานะฮะสพปนครพนมเขตสองนอกจากนั้นก็เป็นรางวัลชมเชยนะฮะกองลูกเสือวิสามัญโรงเรียนบ้านหนองโรงเรียนหนองโพพิทยาคมกองลูกเสือสามัญโรงเรียนตงเจียแล้วก็กองลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านนาจารนะครับจากสพมเขตยี่สิบสองนะครับท่านยงยุทธสายคงนะครับบอกว่า จะมีการประชุมนะจะมีการประชุมเจ้าหน้าที่สารสนเทศที่ทำข้อมูลนักเรียนนะครับในวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อเข้า ร่วมประชุมและหาแนวทางการแก้ปัญหานะครับเพราะนั้นก็ให้โรงเรียนในสพมเขตยี่สิบสองนะครับส่งเจ้าหน้าที่สารสนเทศเข้าร่วมประชุมในวันศุกร์นี้นะครับโรงเรียนบ้านนาชุมนะครับศรีสงครามนะฮะตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อนะฮะจากโรงเรียนบ้านนาชุมเป็นโรงเรียนบ้านนาชุมใหม่นิรมิตนะเพื่อความสอดคล้องกับบริบทของสถานที่ซึ่งซึ่งมีอยู่สองหมู่บ้าน นะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมีการประชุมเชิงบริการครูผู้สอนเพื่อพัฒนาการจัดการประสบการณ์เรียนรู้สำหรับปฐมวัยนะครับรุ่นที่สองนะครับวันยี่สิบเอ็ดมิถุนายนก็อำเภอท่าอุเทนอำเภอโพนสวรรค์ ที่ห้องประชุมนครวารีเรียนสาระรังสิตอาคุณครูปฐมวัยก็เข้ารับการอบรมปิดท้ายข่าววันนี้นะครับฟังพี่พร้อมพูดถึงข่าวการที่หัวหน้าส่วนราชการไปพบปะกับประชาชนแล้วเมื่อวานนี้นะฮะทางศรีสงครามทางท่านนายอำเภอศรีสงครามทางท่านผู้กำกับศรีสงครามชาวบ้านหลายท่านนะครับท่านสจกท่านสสยุทธจักรนะครับไปร่วมกันดำนานะฮะกับชาวบ้านโนนรังศรีสงครามซึ่งเห็นภาพแล้วก็อบอุ่นใจเหลือเกินครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
แม่กล้าที่จะลองไม่กล้าถามไม่กล้าถามแล้วไป